ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่
ปู
โอ้ย นักเครื่องประดับ นั่น
แต่งให้ลูกให้หลาน
เฮ้ว่าเรื่องไทยแหว่งหรือว่าโอ้ เรื่องไทยแหว่ง
เดี๋ยวนี้คือฮอดแว่นหลายเนาะปูเนาะ
ว่าบ่ไทยว่าไรละอืมว่าถือว่าเห็นหงได้ถามตัวละ
เออ
เนาะ
ขันนิมนต์ปู
ครับผม
เอาว่าลูกมาอืม ไม่มองปู่ที่ผาขาวปู่ตาปู่ภูปู่บุญโค้งเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องนะลูกเนาะอืม
จ้า
อ๋อมือนี่เป็นงานไงกูได้ว่ามันงานหน่อยนะ
จ้า
อืม เออ เพราะเออมามือนี่ไม่หนังอีกห้องอีหนังอีกห้อง เงากีราจาเราเป็นรังที่หลัง
ปู
อะไรก็ได้
นิมนต์เอาขัน เอฟ ซี นะปูร่วมทำบุญครับ
เออเอาเขามาสะกอนดื่มเออดื่มดื่มเออดื่ม
ของยิ้ม ยิ้มกับแตงโมปู
ของอีหลังแตงโม ขายบุญแล้วพอแล้วร่วมไปจุไปใจร่วมถวายเออตัวนั้นคือกระแดงจึงคือว่าท่านได้ถามตัวกันมันแดงนั่นคือแล้วคอว่าท่านว่า เอาเอที่ร่วมทางนะลูกเนาะ
ครับผม
ใช้บุญองค์ปู่ที่พระขาวปู่ตาของเฮาอืมได้ร่วมเฮ็ดร่วมทางเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ทางวัดทางว่า ทางบารมีให้กับเจ้าของนะลูกเนาะอืมทางก็กำบังอืม
ครับ
อันนี้นางจันยา
อ่าจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้ออันนี้ก็ได้อันไหนอีกอืม
ถวายปูเด้อนี่เด้อ ไอ้นางจันยา
อืม
ถวายดอกไม้พวงมาลัย
อ๋อมางามแท้อีนางจันยาบอกอืมเอาเอาร่วมปัจจุปัจจัยร่วมทางน้ำนะลูกเนาะ คุณนำบอกอสารา ร่วมถวายดอกมะลิอืมเอาจะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อเข้ามาค่ะขึ้นเฮ็ดยังว่าสมพ่อไรก็ให้ไรเฮ็ดยังว่าสมพ่อรวยก็ให้รวย รวยบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานะลูกเนาะนะ เอาพอรับให้เราแล้วลูกเรา จะเริ่มจะเริ่มไปทางไหนล่ะอีนั่งหนักหน่อยไว้ดูมันว่ะ
ครับนั่งนั่งนอนทำความสะอาดอยู่วัดภูเททอง
อืมอืม
อันนี้
ปู
อันนี้ของอีนางใบสีเด้อปูเด้อ
เอออ่ะ อันนี้ของอีนางบ่ายสี่ว่าลูก หายไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลร่องหายทองไหลมาหายอายุวันนะสุขภาระจะเริ่มจะเริ่มได้เก้าสิบปีแล้วลูกนะ จะเริ่มจะเริ่มของอีนางว่าอืม ใจคือรักมันเนี่ยก็คือรักอืม
คิดอยู่เลยปู
โอ้ ได้หลายอย่างได้มาถวายพอบายถือเทพบายถือพรมบายถือปากคำดอกดาวเรืองเฟื่องฟ้าหน้าบ้าน อาไม่จังบ่เพียงมัน พันแปรทุกเท่าคำอาไม่จังบ่เพียงแผ่แปรปีนอยู่บ่เช้า
เสียงดีแต่เศร้าแท้ปู โม
พ่อน่ะ คนเกิดมาแล้วกะเทา เนื้อกะเหี่ยวหนังกะเงา การไม่รักเปลี่ยนแปลงทุกวันมือพวกนี้ ไผคือมั่วเมามือดื้อถือจนเกิดเหตุคนว่าการคือทุกข์มาแล้วครั้งขอบ่เบิกบานทุกครั้งนี้เป็นทุกข์ทรมานทุกข์ในครั้งครั้งที่ไปใช้กะบ่ได้ สิ่งที่หวังเอาไว้บ่คือหวังดักพอไม่สิ่งที่เฮาอยากได้ไม่แล้วว่าที่ มันบ่เป็นคือเว้าคือหวังดอก พอนั้น บาดหาดมือแท้แท้ ก็เลยถึงมาเป้าได้ เขาว่า
โอ้ปู่คือเว้าผญาม่วนแท้
อาไม่จังเขาว่าอาไม่จังสังขาราบ่เชียงหมันนะอืม จักน้อยกับเขาจักน้อยกับไก่ จักน้อยกับชื่นอายุไขไว้อันสมควรไม่เกิดแก่เกิดได้ เพราะฉะนั้นลูกหลาน
เพิ่นบอกให้ได้หรอ
เออเฝ้าทางคุดนาบอกอชาราทางบุญทางกุศลใหม่แล้วลูกเด้อ เป็นเพื่อพบพุ่มพ่ายมาเขาถือได้พอชิ้นหนึ่งหรือว่าตกนรกมกใหม่อืมทางแต่ความดี คืออีร่างหลาพอเป็นสะพานบุญเป็นชื่อค้าในชาวมนุษย์ โลกทั้งร้ายได้ช่วยกันช่วยช่วยกันทางเรื่องนี้แหละพอกำลังสิผ้าเห็ดแล้วลูกเด้อในวิกมงอบายจะพุ่มตกนรกมกใหม่เอาเวกี่เผาแก
สาธุ
มันคือแกเข้าร่องหมอนะลูกได้ลูกอืม
จ้ะ
เอาชนะมารให้มันได้ฝึกจิตฝึกใจ อยู่ที่การฝึกจิตอยู่ที่การฝึกใจ ไอ้ยังกระต่างแต่ม่านที่เขามาบ่ได้ ในเมื่อเฮารอมหัวไว้เข้มแข็งมาบ่ลูก
ครับ
ม่านเขาว่าได้นะ แต่เมื่อไรเฮาคิดอ้อนแหลม่านเขามาขอบเงาบ่มีหัวบ่มีเกาะกำบัง มาพังทลายเฮ็ดให้จิตเข้าตกเฮ็ดให้จิตเข้าตกต่ำอยากฉาบแทงผู้นั้นอยากฉาบแทงผู้นี้เพราะว่าเอาชนะใจตัวเองไม่ได้มารเข้ามาครอบงำไงลูกเพราะฉะนั้นอย่าให้ม่าน เหนือเฮาอย่าให้ม่านมาครอบงำจิตของเฮา เพราะฉะนั้นฝึกจิตฝึกใจเอาชนะใจให้ได้เอาชนะม่านให้ได้มึงถือว่าไม่ได้อืม กูเย็นสบายเหตุคือร่มผัดโทนไม่รู้ กูได้ที่เว้าที่ว่าจังไรก็แล้วแต่เขา ให้เขาเว้าไปเขาบ่เมื่อยปาก มันเป็นคือร่มคำว่าจากคนเบามันเป็นคือร่มแล้วลูกแล้วผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เข้าเกี่ยวอึ้งนั่งแน่นอนกับเขาว่าไดผู้รังคนอย่างนึงเขาว่าถือโทษโกรธเครียดสิไปตีไปฆ่าเขาเลยผู้รังคนเครียดเอาปืนไปนิ่งมันมาลูกนางล่ะแผ่มาก นิ่งเขาแต่ของอยู่ในยุ่งในคุกงานบ่
ครับ
ยุ่งในคุกในแต่ร่างนิ่งเขาการความผิดฆ่าแต่ของตายไปต้องนรกนี่บันนางล่ะเพราะฉะนั้นม่านม่านมันดึงมันจองหูจักปะ เออถ้าแทงเขาทุกภพทุกชาติก็ดี เออจองกรรมจองไม่เป็นกงกรรมกงเปลี่ยนคนที่ทุกข์คือตัวเอง คนที่ทุกข์คือจากของออกจากปากตัวเองไงลูกอืม เพราะฉะนั้นปากเทศให้ถูกปากเทศให้ที่ผ่านไว้ลูกเด้อ
ครับผม
ปากดี ก็ดีไปอืม ถ้ามือไร้ปากบ่ดีปากนั่นราชิพาอับตก ปากนั่นราชิพาตกนรกมกใหม่อืมไม่เชื่อก็คอยดู ท้าพิสูจน์ใครท้าเลย แต่ว่าถ้ากรรมท้าไม่บ่ได้อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เต้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จริงบางเทื่อบางที่ว่าช้ามากที่ยังถึงเพิ่งได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าจิตพิเศษ อืมยางรู้ คนยางรู้เท่านั้นคนปฏิบัติจริงทำจริงเท่านั้นถึงจะเห็น ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เข้าใจไหมลูกอืม
ครับผม
จ้ะ
เออผู้ลังคนกับบนบานช้างกาวมาเคยเห็นจักเทียมันนี่กิ่งหรือไปสิ่งทักถึงผ้ากันกาบหน้ากาบหลังแถว่าฉันอืม แต่พระกูเกิดมากกูก็เห็นเป็นโตเป็นตนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในใจ อืมกราบไหว้ก็คือนี่แหละองค์ องค์เพิ่นคือจำร่องไว้ให้ลูกให้ร้านองค์พระพุทธเจ้าสัมมาสัมพระพุทธเจ้า พระพุทธธรรมพระสงฆ์มาว่าลูก
ครับ
ฝึกจิตฝึกใจเป็นที่พึ่งทางใจ สวรรค์ชั้นฟ้าก็มีนรกก็มีจริงขั้นว่ามีเพิ่นบ่สอนลูกสอนร้านดอก เพิ่นให้ลูกร้านหอนหุ้นเห็นว่าบ้านเมืองหอนหุ้นบ่ขาร้านฟันแท่งกันบ่ ขั้นบ่มี ศีลไม่ทำในหมกในใจขาร้านฟันแท่งกันเลยเห็นว่าอีนั่งบ่ายที
จ้ะ
เบื้องนึงกับขาโตตายเบื้องนึงกับโดดน้ำตายเบื้องนึงผัวเมียมีแท่งขากัน
จ้ะ
เบื้องนึงเด็กเล็กเล็กหน่อย ไล่ขากันเอามีดไปปาดข้อกันอืมคืองัวคือควายไงวะ คือสัตว์คือทำพระเวสสีมาเกิดเนี่ยไหม
จ้ะ
นั่นล่ะบ่มีผู้อบรมบ่มีใครแบบพวกขายม่านพวกรักมาเกิดเทศให้พ่อแม่กิ๊บหายเออ พระพุทธเจ้าสอนก็ไม่ฟังไม่เอาไม่เอาเรื่องอย่างไม่ได้ตกทุกข์ได้หนักตกคุ้มอาเวกีมาอ่อนว่อนขอพึ่ง บางทีมันก็สายเกินไป
เขียนชื่อจริงมันให้จริง
เนาะ สายเกินไปแล้วลูกอืมตรงนั้นมองแล้วลูกข้างโอ้ข้างโอ้เท้าเกินว่า ไฟลุกบึ้ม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  อยากให้เพิ่นมาโปรด
จ้า
น้ำทุกน้ำหนักเห็นวะน้ำหอมน้ำห้องอืมคือเห็นนะบาดน้ำเพิ่นให้ปฏิบัติบ่ปฏิบัติเกิดมาเป็นคนเสียชาติเกิดตั้งแต่ก่อนเคยเกิดเป็นสัตว์เกิดมาชาตินี้เป็นคนยังจิตใจเป็นสัตว์อยู่
สุปันเนาะ
ครับผม
อืมแม่นบ่ยังจิตใจอำมหิตขั้นเป็นคนมาคือสิจิตใจอำมหิตคักแน่เออขาร่างฟันแท่งกันปาดข้อแล้วบ่แล้วตัดแขนตัดขากันไว้เขาก็เอิ้นสัตว์นั่นตัวเขาก็เอิ้นคนนะเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าคนเขาจะไม่ทำอย่างนั้นอันนั้นใจชัดเด้เขาว่าอืม
มีสองนาง
จังทันบ่เกิดจังทันเด้มันเกิดจากจิตมันเกิดจากใจนั่นแหละการทำบุญคือกันเกิดจากจิตเกิดจากใจจังใดเป็นบุญเด้อลูกเด้อ
ครับผม
จังใดเป็นบุญใจกุศลผลรับบุญจังเถเกิดคืออีนั่งหราผ้าคือผ้าถังผ้าถ้ำสำรับมือนี่เออสิได้ไปร่ำข้าระวะสถานที่วัดปู่เททองเราไปขอบนบานฐานเก้าองค์ท้าวเวสสุวรรณกำลังจะเปิดเมืองนรกให้ลูกหลานได้ดูว่าจังไรลูกหืม
ปู อันนี้นางไพรัตที่เอาอันท้าวเวสสุวรรณมาให้ปูเบิ่งที่ปูบอกนะ
เอา เอาเออเออพระกำลังคิดว่าอืม
นางไพรัตกับนายอำนาจ
อืมเอาท้าวเวสสุวรรณมาท้าวเวสสุวรรณองค์เขียวถือฐานห่วงมนุษย์ได้ถึงพรหมโลกอืมทำแบบนี้แหละนี่คือตัวอย่างเอาแบบนี้นะลูกนี่คือตัวอย่างถามว่าเอาไปชักการะบูชาใบบานใดบ่ได้เด้อลูกเด้อไม่ได้นะลูกนะไม่ได้นะลูกนะถามว่ามันบ่ดีสิพอมันบ่แม่นบ่ดีดีเกินไปดีแต่เราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะลูกนะอืมเขาต้องเอาไว้ในที่ที่ควรไว้แล้วลูกเด้อมันจังถือจะเริ่มเนี่ย
เบิ่งดู มันใช่แบบนี้ไหม เอาไว้จังไดล่ะปู
ครอบครัวเฮาจังถืออยู่เย็นเป็นทุกข์จังถือจะเริ่มไปนะอืม
ปู่จ๋า
ว่าจังไหนลูก
เอา เอาไว้ เอาเฮ็ดจั่งใดเจ้าค่ะ
เออถามว่าเอาไปไว้ขายงานบ่ลูกอืมขั้นบ่ให้เอาไว้บ้านเอาไปไว้วัดได้บ่เอาไปไว้หอปูที่ผาขาวได้หอปู่ที่ผาขาวให้คนกราบไหว้สักการะบูชาจะเป็นบุญบารมีของเรานะลูกเด้อคนมากราบไหว้สักการะบูชาบุญนั่นคือตกไปอยู่แก่ของเฮาอันไหนทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ปลดเปลี่ยนหนี้สินแล้วลูกเด้อ
จ้า จ้า
จะเจริญขึ้น
จ้า
ถามว่าเอาไว้บ้านไม่ถูกต้องเพราะว่า มันคนละสถานที่แล้วลูกเด้อต้องแยกแยะนะลูกนะ
จ้ะ ปู่จ๋า
อืมว่าจังไรลูกอืม
ไอ้ แล้วแล้ว แล้วองค์ องค์ปางเทพอะเจ้าค่ะ
องค์ปางเทพอยู่ได้
ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้ลูกองค์ปางเทพอยู่ได้แต่องค์นี้ไม่ได้
จ้ะ
ไม่ใช่ที่ของท่าน
องค์นี้จะเอาไว้ให้ปู่ก็ได้จ้ะ
เออไม่ใช่ที่ของท่านนะลูกนะ
จ้ะ
ที่ของท่านคืออยู่ได้หอปู่ชีพขาวอัญเชิญมาเรียบร้อยแล้วไงลูก
จ้ะ
อัญเชิญกำลังจะช่างแบบนี้นะลูก
จ้ะ
นี่คือพิมพ์นี่คือพิมพ์ตัวอย่างเข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ครับ
นี่คือของจริงไม่ใช่ของเทียมนะ
โอ
ของจริงนะเนี่ยข้ องจริงนะพ่อจะบอกให้
ครับผม
อั่น นายอำนาจบอกว่า
อืม
คัน คันอั่น
อืม
ปู่เอาไว้กับปู่แล้วให้คนบูชาก็จะเป็นบุญคุณหลายว่าซั้น
อืม เออบ่ไปงั้น
จ้ะ
เขาบูชาไปบ่ได้หรือ
จ้ะ
บูชาไปไม่ได้นะอืมบูชา
จ้ะ
บัดนี้ก็ให้ปู่ช่วยเหลือลูกแหน่เด้อ
ไม่ได้ อืม
ให้เขาปลดหนี้ปลดสิน
เออ แล้วพอถึงทอยด้วยบุญบารมีองค์เพิ่นแล้วลูกเด้อในเมื่อเพิ่นเสนอมาแล้วว่าเพิ่นบ่อยู่หันแล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มาอยู่กุฏิมาเป็นที่จำลอง เขาเอิ้นองค์จำลองนะลูกนะ
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
องค์จำลองให้คนมากราบมาไหว้มาคารวะเออในสายบุญเพิ่นกสิภาพประท่านโชคลาภให้อีนางหลาแล้วลูกเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาได้พบเรื่องมีสินออกจากอกออกจากใจเป็นทุกข์มาโดนแล้วนี่ลูก
สาธุจ้ะ จ้า สาธุจ้า
หาทางโปรทางแก่บ่ได้ในเมื่อท้าวเวสสุวรรณเพิ่นถือประท่านพ่อให้แล้วลูกเด้อด้วยบุญบารมีเพิ่นกำลังสิเฮ็ดสิทาง
จ้าสาธุ
องค์จำลองเอาไว้ตรงนี้นะ
จ้า
พ่อจะบอกให้
จ้า
เห็นบ่ใต้ทางท้าวอนันตนาคราชเห็นไหมก็มีองค์จำลองอยู่ข้างล่างลูกเห็นบ่
ครับ
จ้าจ้า
ครับ
เออถึงเวลาแล้วนี่ลูก
จ้า
ถึงเวลาต้องนำมาถวายนะลูกนะไม่ถวายไม่ได้นะ
โอ้ฮอดเวลา
จ้า
อืมมันเป็นแบบนี้
ไปไปแม่ยายซูนเลยบ่ครับ
มันเป็นแบบนี้นะลูกนะ
อืม
เออมันเป็นแบบนี้อืมนั่นละอันไรก็ตามของเก่าแก่โบราณขั้นมันของคนก็ต้องได้มากแล้วลูกเด้อ
จ้า
ถ้าไม่ใช่แม้แต่เอามาถวายพ่อยังไม่เอาเลย
จ้า
ไม่เอาจริงๆเด้อ
จ้า
บ่เอาอีหลีเด้อดิ
ครับ
ขั้นว่าแมนขององค์ปู่ที่ผาขาวใช้บุญเพิ่นเพิ่นคือบ่เอาแล้วลูกเด้อมันเฮ็ดทางถวาย
ครับ
คุณพ่อให้ยายสัมผัสอันนี้เนาะ
ทางบักไงบักโตมา
ครับ
ทางมางัวขั้วเฮ็ดถวายไม่เอาสักอย่าง
จ้า
ไม่เอานะลูกนะถ้าว่ามันของเพิ่นเพิ่นบ่เอาแล้วลูกมันคนละสายเข้าใจไหม
ครับ
ที่อยู่บ้านน่ะบูชาได้แม่นบ่ปู่
อืม ได้ลูกได้
ทุกองค์ทุกไอ้ปาง
ได้ไม่เป็นไรแต่สำหรับองค์นี้ไม่ได้
อ๋อ จ้า
ไม่ได้นะลูกบูชาไปไม่ได้
จ้า จ้า
เออต้องมาจำลองดูสถานที่แห่งนี้
จ้า
ให้ลูกร้านได้สักการะบูชาเป็นตัวอย่างนะลูกเขา
อืม
จ้า
ครับ
เรียกเป็นตัวอย่างนะลูกนะ
จ้า
ไม่ผิดอันนี้ไม่ผิด
จ้า
เพราะว่าเป็นหอไงลูกเป็นหอของปู่ไม่ใช่เป็นบ้านคน
จ้า จ้า
เข้าใจไหมลูกเนาะอืมให้ลูกจะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อ
จ้า จ้า สาธุเจ้าค่ะ
ถามว่าถือได้ถูกได้ราบได้ถูกได้หมานบอกอีพอเป็นหยังถือว่าไรอืมเอาของดีมาถวายเราเป็นหยังถือว่าไร
ค่ะ ค่ะ
พ่อจะให้ของดีอีร่างบาง
จ้า
ในเมืองเอาท้าวเวสสุวรรณมาเนาะลูกเนาะป้าด มือจะทับถึงเงินทองได้
ครับผมโอ
บาดนี้ทับถึงเงินทองคือไรไรมากเท่มากแล้วลูกเด้อมันบ่มันธรรมดาเด้อองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ก็ประทานพรให้อีนางหลาปุกเปียงมีขิงแล้วลูกเด้อให้
้
จ้า
จะเริ่มจะเริ่มเพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าในเมืองมาเลยท้าวเวสสุวรรณมาเลย กิดมาแล้วอืมคู่ขากับที่ไข่ว่าทานว่าด้วยองค์บารมีที่สูงสุดของทุกหมู่เราของทุกหมู่เราทิพเก้าตัวเดียว
สิบเก้าตัวเดียวอืม
บูชามาตั้งไว้ณสถานที่แห่งนี้แค่สิบเก้าบาทนะลูกนะ
จ้า
สิบเก้าบาทช้ามาปดเปลี่ยงในชิ้นช้ามาทางท้าวเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ดูประหง่าตาได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นเป็นบารมีนะลูกเด้อ
จ้า
บารมีสูงสุดแล้วนะลูกเด้อที่ได้เฮ็ดจังถือนะลูกเด้อ
จ้าสาธุ สาธุจ้า
ท่านจังทันบารมีลูกว่าถึงเด้อถ้าทำแบบนี้บารมีจะสูงขึ้น
จ้า
อืมดีมากลูกดีมากเลยลูกเด้อ
สาธุสาธุจ้า จ้า
ขอให้ลูกปลดหนี้ปลดสินนะปู่เด้อ
ไม่ละ อืม พ่อกะสิช่อยจังถือแล้วช่อยได้จังถือแล้วลูกเด้อหายไปโป๊เพียงมือถึงอีร่างบ่ายซื้อกะบอกลูกบอกเต้าอืม
จ้ะ
ไปจักทิพเต้ากับพ่ออืม
จ้ะ
ไม่มากมายนะลูกเนาะ
อันนี้ อันนี้พานของลูกสาวจิตตาวดีเวียงพัดนี่
อืม อืม
เพิ่นฝากมาทำบุญนำ
เอาค่ะจะเริ่มจะเริ่มจะลูกเด้อหามือโฉกมือหลังมือโฉกมือหวานสุขภาพแข็งแรงมันบ่แรงมากค่ะรวมปัจจุปัจจัยรวมทางอืมผู้เคยจังที่กะคือจะเริ่มไปหน้าแล้วลูกเด้อ
ให้เขาได้ขายของดีๆเด้อปู่เด้
จะเริ่มไปหน้าในหน้าที่การงานหูจักบอกทุก
อ
สาธุ
สิ่งทุกอย่างให้จะเริ่มแล้วลูกเด้อให้ทางไม่ดีได้บ่เปลี่ยนมีสิ่งทุกผู้ทุกคน